สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ จะพามาแนะนำระบบตกปลา ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตล่าสุดนะครับ จริงๆผมอยากจะทำคลิปนี้ให้ออกมาไวที่สุดแต่ว่า มันมีข้อมูลหลายอย่างที่ผม อยากจะ หาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก่อนจะเอามาบอกกันนะเพราะว่าหลายๆอย่างเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะก่อนอื่นเลยให้เข้าใจก่อนว่า เรามีจุดตกปลาอยู่3ที่อยู่4ที่ดังนี้นะครับ ที่ที่1ผมจะไล่จากเลเวลต่ำเลเวลน้อยไปมากนะ ที่1จะอยู่สวนสันติภาพนะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับมุมเมรัย แล้วก็อยู่ตรงนี้ ที่ตกปลามุมเมรัยแห่งสมาคมตกปลา นี่จุดที่1นะครับ ไล่มาก็จะเป็นคอนวอน แล้วก็ที่นี่ นะครับ นี่ แคมป์ในสวนนอกพระราชวังพันปีก็เป็นรูปปลาตรงนี้ ที่ตกปลาสวนนอกวังพันปี ถัดมาเป็นซอรัก เกาะตะวันพบจันฉายตรงนี้นะครับ ที่ตกปลาเกาะตะวันพบจันฉาย สุดท้ายอยู่บุพาน้ำแข็ง แต่ว่าเป็นสถานที่ดันเจียนละเกือบล่าสุดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นี่จุดตกปลาป้อมปราการกำแพงเหล็กกล้า ทีนี้ก่อนพอเรารู้จุดแล้วนะมาทำความรู้จัก NPC ก่อน NPC เนี่ยขายของเหมือนกันนะครับ ก็จะมีของที่ใช้ไข่มุกแลก ไข่มุกเนี่ยไม่รกบนตัว สถานภาพไข่มุกจะเหมือนกับไอ้ด้านล่างพวกนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ไข่มุกเก็บได้สูงสุด 90,000 ตอนนี้ผมมี 27,786 นะครับ มันจะไม่รก แล้วก็เอาของพวกนี้มาแลกของที่เราอยากได้ตรงนี้มี1หน้าแล้วก็หน้า2นะครับ ส่วนหน้า3จะเป็นเหยื่อตรงนี้เนี่ยเป็นเหยื่อเบสิกสุด ใช้ไข่มุก3อันในการแลกมา ก็สำหรับคนไม่มีเงินนะครับ แต่ผมไม่แนะนำหรอก เบสิกคุณควรใช้ปลาตัวเล็ก ถ้าคุณจะตกด้วยมือ หรือใช้บอทตกก็จะเป็นเหยื่อตกปลาขั้นต้นนะครับอ่ะเอาตกด้วยมือก่อนหนอนกับปลาตัวเล็กต่างกันยังไง ดูคำอธิบาย หนอนเนี่ยบอกว่ามีโอกาสตกปลาหายากได้ ส่วนปลาตัวเล็กมีโอกาสสูงที่จะตกปลาหายากได้ นะครับ งั้นก็กด Ctrl L มาเพื่อไล่ดู ปลาเบสิกสีเทา นะครับ ปลาดีขึ้นมาหน่อย สีขาว ปลาดีขึ้นมาอีก สีเขียว แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน นี่ สูงสุดสีม่วง การที่คุณจะได้สีน้ำเงินณตอนนี้นะผมพูดตอนนี้นะ การที่คุณจะได้สีน้ำเงินต้องตกเอง นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเหยื่อ การที่คุณจะตกปลาได้ปลาอะไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับเหยื่อที่คุณใช้ณตอนนี้เรามีเหยื่ออยู่ ตกมือ2แบบ แบบแรกก็คือตกปลามีโอกาสตกปลาหายากปลาหายากก็คือปลาสี ฟ้าสีน้ำเงิน นะครับอันนี้เขามีโอกาสสูงที่ตกปลาหายากได้ก็คือปลาสีฟ้า นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตกมือเนี่ยจะได้ไปจนถึง สีม่วงไหมเพราะว่าสีม่วงมันน่าจะเกินระดับปลาหายากนะครับยังไงถ้าใครบังเอิญตกแล้วได้มาก็เป็นข้อมูลก็บอกผมด้วยแล้วกันแต่จากที่ผมคาดเดาผมคิดว่าไม่น่าได้นะครับเพราะว่าดูจากเหยื่อแล้วมัน ก็ไม่ใช่นะ ปลาม่วงอาจจะแจกมาจากกิจกรรมหรืออะไรก็ได้นะครับอ่ะ งั้นมาดูต่อที่ เหยื่อสุดท้ายเนี่ยเหยื่อตกปลาขั้นต้น ตรงนี้เนี่ย ความสามารถของมันคือใช้กับการตกปลาอัตโนมัติได้ นะครับสามารถตกปลาทั่วไปได้พูดง่ายก็คือถ้าคุณตกปลาด้วยเหยื่อตัวนี้เป็นการตกปลาออโต้เนี่ย คุณจะตกปลาได้แค่เทาขาวเขียวเกินกว่านี้ไม่ได้แน่นอนมันจะได้แค่นี้เทาขาวเขียวเทาขาวเขียวนะครับแต่ถ้าใช้อันนี้ตกปลาด้วยมือ มันจะได้เทาขาวเขียวแล้วก็ฟ้า นะ แต่ฟ้าก็โอกาสออกไม่บ่อยถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 3% นะครับถ้าตก100ทีก็ได้สัก3ตัว นะแต่ใครอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ถ้าคุณดวงดี ทีนี้แวบมาดูตรงนี้หน่อย เนี่ยถุงเสบียงตกปลาก็จะได้คริสตัลหินโซคริสตัลหินจันทรานะครับแล้วก็ชุดหนังของคนขยันพวกเนี้ย สวยนะชุดสวยนะครับแว่นก็สวยถ้าใครอยากครอบครองนะ ต้อง ดูตามความสำเร็จที่เขาบอก อันเนี้ยต้องเป็นนักตกปลาชั้นเซียนวังพันปีส่วนอันนี้ปรมาจารย์นักตกปลากำแพงเหล็กกล้าถ้าอย่างนั้น กด U ครับแล้วก็มาดูที่เนื้อหาของส่วนต่อสู้ไปที่อื่นๆนะ คุณจะเห็นว่ามีความสำเร็จใหม่นักตกปลาวังพันปีนักตกปลากำแพงเหล็กกล้าถ้าอยากจะเป็นชั้นเซียนวังพันปีต้องไปตกปลาที่บ่อพันปี 3,000 ครั้งนะครับวัดเหยื่อ 3,000 ครั้ง ก็จะมีโอกาสก็จะสามารถเอาไข่มุกไปแลกเสื้อได้ ส่วนแว่นต้องเป็นปรมาจารย์กำแพงเหล็กกล้าก็ต้อง 3,000 ครั้งดังนั้น สถานที่ตกปลาถ้าคุณต้องการความสำเร็จตรงนี้มันจะมีแค่2ที่ก็คือ ที่นี่นะครับจุดตกปลาป้อมปราการกำแพงเหล็กกล้ากับอีกที่หนึ่งก็คือคอนวอน ตรงนี้นะครับ นี่ส่วนนอกวังพันปีนะ เอ๊ะผมว่าพันปีจะส่วนนอกพันปีน่าจะเป็นเกรดที่สูงกว่าเกาะตอนภพจันฉายนะครับผมข้อมูลตอนนั้นน่าจะผิดหน่อย แต่ก็ช่างมันเถอะไม่สำคัญเท่าไหร่ ต่อไปนะครับต่อไป ตรงนี้ยันอัปเกรดรวดเร็ววิถีฮงมุนเนี่ย เป็นยันค่าประสบการณ์ 50,000 นะครับ cooldown 2 วินาทีใช้ไข่มุก 75 ในการแลก ของชิ้นนี้จะมีแค่ patch นี้เท่านั้นนะครับทีมงานแจ้งว่ามีแค่ patch นี้ ถ้า patch หน้ามันจะไม่มีดังนั้นเพื่อนๆที่ฮงมุนน้อยๆนะต้องการปั๊มฮงมุนอย่างเร่งด่วน ก็คือถ้าเกิดว่าฮงมุนคุณแตะ 20 เนี่ย ผู้เล่นส่วนใหญ่จะไม่มองว่าคุณเป็นมือใหม่แล้วชีวิตมันจะง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเช่นต้องฮงมุน15 อะไรพวกนี้ยันอันเนี้ยช่วยได้นะ อยู่แค่ patch นี้ ถ้าให้ประมาณก็ประมาณวันที่ 19 สิงหาน่าจะถูกนำออกไปนะครับดังนั้นถ้าคุณหาไข่มุกได้ เอามาแลกอันนี้ไว้ก่อนเพราะต่อไปมันจะไม่มี นะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ ต่อไป มาดูอะไรต่อดี มาดูว่าตกยังไงดีกว่า คุณจะตกปลาได้ต่อเมื่อคุณอยู่บริเวณที่ตกปลาเท่านั้นถ้าไปยืนอยู่อย่างนี้มันก็ตกไม่ได้นะครับดังนั้นก็ไปยืนตามริมฝั่งอย่างที่เพื่อนๆเขาทำกันนั่นแหละ ยืนอย่างนี้นะครับ แล้วเอาตกเองก่อนละกัน ตกเองเนี่ย เปิดหน้าต่างขึ้นมาต้องซื้อเหยื่อคือเราไม่ต้องติดตั้งเบ็ดนะครับ เกมนี้เป็นแบบนี้นะ ก็มายืนตรงขอบ อันนี้เป็นเหยื่อตกปลา ตกเองนะครับ ผมจะเซตเอาไว้ที่ shortcut เบอร์ 8 ตรงนี้ ผมจะกด 8 ปุ๊บ มันจะวัดเหยื่อคุณเห็นไหมว่ามันมีไอคอนตัว F ตัวนี้ก็คือสถานะเนี้ยปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ถ้าไอคอน F นี้เปลี่ยน นั่นคือปลากินเบ็ดคุณจะสามารถ กด F อีกทีหนึ่งเพื่อวัดปลาขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวรอนะ รอมันกินเบ็ด ไอคอน F จะเปลี่ยนไปนี่ นะครับ เห็นไหมได้ปลาหางนกยูงหิมะนะครับ แต่ผมจะเพิ่มเติมอีกนิดนะครับตรงการที่คุณตกปลาแบบตกด้วยตนเองเนี่ย ให้ดูสถานะ F นะครับแล้วก็ดูทุ่นด้วยมันจะมีบางครั้งนะครับบางครั้งซึ่งไม่บ่อยแต่ก็เกิดขึ้นได้สถานะ F เนี่ยมันเปลี่ยนแต่ทุ่นมันยังไม่ทันจะจมนะครับแล้วถ้าคุณกด F จังหวะนั้นน่ะ การตกปลาครั้งนั้นจะล้มเหลว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้า F ขึ้นทุ่นมันจะจม แต่ก็มีบางครั้งที่คุณไวเกินไปคือคุณอาจจะสมาธิดีมากฉันต้องการตกปลาอย่างรวดเร็วนะครับ F ขึ้นปั๊บคุณกด F เลยแล้วทุ่นยังไม่ทันจม ทางซ้ายมือเนี่ยคุณจะเขียนว่า ตกปลาล้มเหลวนะครับและถ้าสมมติว่าคุณเจอเหตุการณ์ตกปลาล้มเหลวเนี่ยให้เข้าใจว่า คุณกด F เร็วไปนะครับทุ่นมันยังไม่ทันจมนะตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเพราะอะไร ทีนี้ นี่คือการตกปลาแบบปกตินะครับต่อไปเป็นการตกปลาแบบ auto การตกปลาแบบ auto ยืนริมฝั่งนะครับซื้อเหยื่อมาเนี่ย100กดคลิกขวาปุ๊บจบเลยนะครับทีนี้ คุณไปทำนู่นทำนี่ได้เลยไปทำอย่างอื่นได้เลย มันจะตกเองให้นะครับเพียงแต่ว่าคุณจะได้ปลาแค่เกรดสีเทา เขียวแล้วก็ ขาวแค่3แบบนะครับทีนี้มาดู รูปปลาหน่อย ปลาเนี่ยนอกจากมันจะมีเกรด ตรงนี้แล้วตรงตัวมันเนี่ยก็ยังจะมี สีเงินสีทองใช่ไหมครับสีทองแดง ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็น ขนาดนะครับขนาดที่คุณตกได้ อย่างเช่นปลาสายรุ้งอันเนี้ยผมเคยตกได้ขนาด 29.9 เซนติเมตรถือว่าเป็นเหรียญทองถือว่าเป็นความใหญ่ นะครับพวกเหรียญตัวนี้คือความใหญ่ที่คุณเคยทำได้ เนี่ยก็ มันก็ไม่ได้บอกอะไรหรอกประมาณว่าเป็นฟังก์ชันให้คุณเอาไปอวดเพื่อนได้ว่าเฮ้ย ของเราตกได้ตัวใหญ่กว่านะ นายตกได้ใหญ่กว่าเราเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เอามาคุยกันได้นะครับเอามาเกทับกันได้ เห็นไหม มันตกเองนะครับอัตโนมัติเลย เพียงแต่ว่าคีย์บอร์ดอย่าไปโดนอะไรนะครับถ้าคุณไปโดนอย่างเช่นคุณขยับกึ๊บเนี่ยมันก็เลิกตกละนะครับดังนั้น เก็บคีย์บอร์ดเก็บเมาส์ให้ดีอย่าไปโดนมันไม่งั้นหลับไปแล้วมันเลิกตกคุณก็จะ เสียนะครับเสียเวลาเปิดคอมทิ้งไว้อ่ะคราวนี้มาดูข้อมูลนะครับ ตกปลากันไปแล้วนะไม่น่าสงสัยอะไรนะครับทีนี้เป็นข้อมูลที่ผมหามา ปลาต่างๆนะครับ แต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ปลาบางที่จะมีแค่เฉพาะที่บ่อนี้แล้วบ่ออื่นไม่มีแต่ปลาบางที่ก็จะร่วมๆกันไป ผมจะยกตัวอย่างปลาที่มีคำว่าหิมะตามหลังหิมะหิมะหิมะเนี่ยคุณจะไม่ได้จากที่ไหนเลยนอกจากที่นี่ป้อมปราการเลกาเช่นกันปลาตะพัดปลาสายรุ้งปลากัดป่าแล้วก็ปลาผีเสื้อจำเล็กไอ้สามปลาเนี้ย นะครับ คุณก็จะ พบว่าไอ้สามปลาเนี้ย ผมตกได้แค่เฉพาะทะเลสาบจันเซี่ยวที่อื่นตกไม่ได้ นะครับดังนั้นเรื่องของปลาตัวไหนอยู่ที่บ่อไหนเนี่ยผมไม่มีข้อมูลให้มากนักเพราะว่ามันต้องใช้เวลาทำเยอะมาก เอาเป็นว่าไม่มีให้นะครับผมแค่ให้ข้อมูลแค่ว่าที่บ่อต่างกันก็จะได้รับปลาบางชนิดที่แตกต่างกันแต่ปลาบางชนิด ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณว่าปลาชนิดนี้ตกที่บ่อนี้ก็มีที่บ่อนู้นก็มีนะส่วนปลาสีฟ้าปลาหายากรวมถึงปลาสีม่วงข้อมูลผมยังไม่มีเช่นกันนะครับ ข้อมูลต่อไป เป็นข้อมูลเรื่องของ ค่า EXP เพราะว่าช่วงนี้เรามาบอท เพื่อเอาไข่มุกไปแลกยัน EXP ใช่ไหมครับ ไข่มุก 75 เม็ดสามารถแลกยัน EXP 50,000 ได้ 1 ใบ ทีนี้ เราก็มาดูว่า ด้วยความที่ระบบมีความเหนื่อยล้านี่ครับคือความเหนื่อยล้าผมไม่ได้พูดในตอนต้นคลิปแต่ตอนนี้ผมพูดแล้วนะ ค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2,200 เหนื่อยล้านะครับและ
문파원 이 접 속 했습 니다.
รีตอน 6 โมงเช้า เมื่อคุณตกปลาได้1ตัว ไม่ว่าจะเป็นปลาเกรดไหนก็ตามไม่ว่าจะตกแบบออโต้หรือตกเองคุณจะเสียค่าความเหนื่อยล้า3แต้ม นะครับทุกกรณี ดังนั้นคุณตกปลาได้จำกัดต่อวัน ถ้าเอางั้นเราจะตกปลาได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ ถ้าตกเองนะครับถ้าตกเองนะ เราจะใช้เวลาประมาณ25วินาทีประมาณนะครับประมาณ25วินาทีต่อการวัดเหยื่อ1ครั้ง และถ้าเกิดว่าคุณใช้การตกออโต้จะใช้เวลาประมาณ30วินาทีต่อการ วัดได้ปลา1ตัว นะ แต่ที่สาเหตุของการตกออโต้มันนานกว่านะครับสาเหตุเป็นเพราะว่า เวลาคุณตกออโต้เนี่ยเวลาคุณตกปลาได้ คุณจะชื่นชมปลาคุณจะถือปลามาแล้วก็ชื่นชมอยู่ประมาณ 3-4 วินาที นั่นนะครับคือข้อแตกต่างของการตกเร็วกับไม่เร็วเมื่อเทียบกับออโต้กับกดเองถ้าคุณกดเองใช่ไหมพอ F ปุ๊บ คุณก็วัดปลาขึ้นมากำลังถือปลาอยู่คุณกดเลข8อย่างที่ผมทำนี้นะคุณก็โยนเหยื่อลงไปใหม่มันไม่ต้องชื่นชมปลา มันจะประหยัดเวลาไปได้ประมาณ 3-4 วินาทีนะครับดังนั้นเรื่องการเอาปลาขึ้นมาเนี่ยจะตกเองหรือออโต้มันใช้เวลาเท่าๆกันเพียงแต่ว่าพอออโต้คุณจะยืนชื่นชมปลาก่อนมันเลยช้ากว่านะดังนั้น จากที่ผมคำนวณแล้วกัน ใน1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ปลามา120ตัวนะครับ ใน1ชั่วโมงเราจะได้ปลามา120ตัว คิดจากการตกแบบออโต้นะ แล้วปลาแต่ละชนิดนะครับมันจะได้รับไข่มุกไม่เหมือนกัน โดยที่ปลาสีเทาจะได้รับไข่มุก15เม็ดต่อการตกได้1ตัว สีขาวได้18สีเขียวได้27สีฟ้าได้150ไซส์ไม่เกี่ยวนะครับได้ตามเกรด ดังนั้นถ้าเกิดว่า เราตกได้120ครั้ง เอ้ย120ตัวใน1ชั่วโมง ก็ต้องมาดูว่าตกที่ไหนจะคุ้มที่สุด ที่ผมไปตกมานะครับครั้งละหลายๆชั่วโมง ที่ทะเลสาบจันเสี้ยว ผมตกได้สีเทาหมดเลย นะครับตกได้สีเทาหมดเลย คิดเป็น 100% ก็คือ 1,800 มุก เมื่อเอามา หาร 75 แล้วก็คูณ 50,000 เพื่อตีเป็น EXP ก็จะหา EXP ได้ประมาณ 1,200,000 EXP ต่อชั่วโมงนะ ต่อไป ที่เกาะตะวันพบจันฉาย ตกสีโอกาสตกสีเทานะครับ 67% สีขาว 21 สีเขียว 10% คิดเป็นมุก อยู่ที่ประมาณนะ 1,983 มุก เมื่อคูณออกมาเป็น EXP มันจะอยู่ที่ 1,322,000 ต่อไป ที่ สวนนะครับ สวนพระราชวังพันปี ก็จะอยู่ที่สีเทาเนี่ย 69% สีขาว 20.7 สีเขียว 9.8% รวมมุกก็จะได้ประมาณ 2,000 มุก EXP จะอยู่ที่ 1,330,000 ต่อชั่วโมง สุดท้ายที่ป้อมปราการกำแพงเหล็กกล้าคือที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ โอกาสตกได้สีเทาคือ 66% สีขาว 21 สีเขียว 12% ถือว่าเป็นอัตราที่ดีที่สุดนะครับ เราจะได้ประมาณ 2,030 มุกนะต่อชั่วโมง ก็จะได้ EXP อยู่ที่ประมาณ 1,350,000 ต่อชั่วโมง ดังนั้นถ้าคุณจะตกปลาออโต้เพื่อเอามุกต่อชั่วโมงให้เยอะที่สุด ควรมาตกที่นี่นะครับ ป้อมปราการกำแพงเหล็กกล้านี่แหละ work สุดแล้ว ในทั้งหมด 4 ที่ ส่วน ไอทะเลสาบจันเซี่ยว มีไว้หาปลาหายาก ถ้าคุณอยากจะหานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาหายากมันคืออะไรอ่ะ แล้วก็ ออนไลน์นะฮะออนไลน์ต่อชั่วโมงเนี่ยเขาแจกเหยื่อตกปลานำโชคชั้นเยี่ยมด้วย เป็นเหยื่อประเภทอัตโนมัติ นะถ้าว่าคุณเป็น VIP ด้วย คุณจะรับจากทั้งหมด 6 ตัว ก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 4 5 6 นะครับ เหยื่ออันเนี้ย มันเป็นเหยื่อที่มีคำอธิบาย นะครับ แบบนี้
채널 을 이 동했 습니다.
คำอธิบายก็คือ มีโอกาสสูงที่จะได้รับปลาหายาก สูงที่จะรับปลาหายาก อันนี้ก็มีโอกาสสูงจะตกปลาหายากได้ ดังนั้น ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีเหยื่อตกปลานำโชคชั้นเยี่ยมอันเนี้ยเป็นเหยื่อออโต้ เราน่าจะสุ่มนะครับ สุ่มตกได้ปลาตั้งแต่สีเทาขาวเขียวแล้วก็ฟ้า นะซึ่งผมจะเก็บไอ้ปลาตัวเนี้ยวันละ6ตัว6ตัว6ตัวไปเรื่อยจนกว่ากิจกรรมจะหมดนะครับ จนกว่ากิจกรรมจะหมดแล้วจะลองเอามาตกออโต้รวดเดียวดูนะว่าจะได้ตัวอะไรบ้างสักเท่าไหร่นะ ถ้างั้นคิดว่านี่น่าจะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมหาได้แล้วล่ะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน ถ้ามีปัญหาสงสัยหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมพูดผิดไปกล่าวผิดไป หรืออยากจะเสริมจากคลิปนี้แนะนำเข้ามาได้นะครับ งั้นก็ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ